มีอะไรเนี่ยแล้วก็ผ่านทางพี่ไปเลยเอ๊ะแต่สีนี้แปลกๆนี่พันธุ์อะไรเนี่ย
ซุปเปอร์ครับ
ซี พี Super
ครับผม
อันนี้เก่าหรือใหม่เนี่ยผมจำไม่ได้
เอาเป็ดนำเข้ามาใหม่หกสิบห้าตัว
เหรอ
ครับ
ซี พี Super
ครับ
เอ๊ะพันธุ์นี้มันเป็นยังไงเนี่ยพี่
เออเป็นของบริษัท ซี พี เลย
เหรอ
ครับ
ไข่เป็นอะไรยังไงบ้าง
เป็น ไข่ใหญ่ ไข่มันจะผสมข้ามสายพันธุ์ ระหว่างกากีแคมเบลกับ
อืม
อะไรนะของบริษัท ซี พีเขาอะ
อืมไข่ใบใหญ่เปลือกหนา
ครับผม
อืมพันธุ์ ซี พี Super นะครับอันนี้ซื้อมาแบบตั้งเอ่อตัวใหญ่
ครับ ซื้อมาตั้งแต่เป็นเด็กเลยท่านี้บ้านข้างเคียงเขาซื้อมาไง
อ๋อ
ให้ผมสั่งให้
อืม
ผมก็สั่งจากบริษัทเขามาเลย
อืม อื
จากฟาร์มที่ว่าเพาะเป็ดพันธุ์นี้ขายอะ
ม อ๋อก็คือถ้าสั่งสามารถสั่งผ่านพี่คุดได้ใช่ไหมครับ
ครับผมสั่งผ่านเขามาแล้วก็
อ๋อ อืม
เขาเอาไปเลี้ยง
อืม
แต่ปัญหาหมาไปกวนของเขาบ่อย
อืม
จากสองร้อยตัวเหลือแค่เนี้ย
ครับ
เลยเขารำคาญหมากับบ้านข้างกันเลยเขาขายมาให้
อืม
ก็เลยซื้อมา
อืมโอเค
บ้านที่เราไปเอาลำเป็ดอ่ะ
ครับอายุก็เหมือนเดิมเหมือนเหมือนกันประมาณกี่เดือนนะพี่
ครับอันนี้ใช้สองปีครึ่งนะใช้ใช้งานได้สองปีครึ่ง
สองปีครึ่ง
แต่เนี้ยเป็ดได้สองปีแล้วเหลืออีกครึ่งปี
อ่า อ๋อ
ก็ปลดระวางแล้ว
ครับแต่ว่าเขาเริ่มให้ไข่นี่ตอนอายุเท่าไหร่
เริ่มให้ไข่ตอนอายุห้าเดือน
อืม
จะหนักกว่าพันธุ์โน้นนิดนึงจะหนักกว่าพันธุ์กากีแคมเบลเราครึ่งเดือน
ครับ คือห้าเดือน
ครับอายุห้าเดือนเริ่มให้ไข่แล้ว
แล้ว เออสูตรอาหารพี่มีมีอะไรบ้างนะพี่
ก็ให้ถ้าเป็นเป็ดกำลังไข่อย่างนี้
อืม
ลำหยาบหนึ่งส่วน แล้วก็อาหารหนึ่งส่วนครับหนึ่งต่อหนึ่งเลย
อืม อ่า หนึ่งต่อหนึ่งเลยเนาะเพราะว่ากำลังไข่เพราะเราต้องให้อาหารเขาเต็มที่เนาะเขาจะได้ผลิตไข่ออกมา
ครับ ครับ ไข่ประมาณแปดสิบแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว พอพอได้อยู่ครับ
อืม ครับครับโอเคถ้ายังไงก็ติดต่อมาที่เบอร์พี่คุดเบอร์อะไรนะครับพี่
ศูนย์แปดเก้าศูนย์สองแปดหกสามเจ็ดสี่ครับ
ครับ ครับถ้าสนใจนะครับพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้สายพันธุ์ที่เรามาทดลองดูใหม่ว่าเป็นยังไงเพราะพี่คุดก็มีประสบการณ์แล้วติดต่อพี่คุดมาได้เลยนะครับเบอร์นี้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับ อ๋อสังเกตเห็นสีแปลกๆเลยใช่ไหม
อืม ใช่ มันแปลกๆดีครับพี่ ผมก็เอ้าสีมันไม่เหมือน
<laughs>
<chuckles> เป็ดเทศหลายๆรุ่นที่ผมเคยดูไง
นี่เป็ดเป็ดไข่เลยพี่
อืม
เป็ดไข่เลย
อืม เออ เป็ดไข่ แต่มันสีสวยดีนะแบบเนี้ยผมว่า
ครับ
อ๋อ เป็นพันธุ์ผสมเนาะ
พันธุ์ผสมของ ซี พี Super เลย
อืม อืมอืม
บริษัทซี พี เขาพัฒนาพันธุ์ของเขามา
อ่า
แต่เขาไข่เขาใบใหญ่แน่นอนเลยพี่
อืม นั่นแหละการเกษตรเนาะ การปศุสัตว์เหมือนกันก็มีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับให้
<laughs> ครับ
เอ่อ เหมาะสมกับพื้นที่เนาะ เหมาะสมกับ อ่า การดำรงชีวิตของ อ่า ผู้คนนะครับ
เนี่ยหน้าร้อนเขาจะไม่ค่อยกินอาหารกันจะเหลืออย่างนี้
เออ เออ อากาศมันร้อน